หิมะตกแล้วค่ะ อู้
อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน ก้อยค่ะ Koy Creates in Texas ค่ะ ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณทุกๆคนนะคะ ที่ส่งกำลังใจมายังก้อยแล้วก็ทุกคนที่ประสบอุบัติภัยทางธรรมชาติในอเมริกานี้นะคะ
แล้วก็ขอแสดงความเสียใจนะคะกับน้องที่ก้อยเคยทำงานด้วยกันเนี่ยนะคะ ซึ่งบ้านที่น้องอาศัยอยู่เนี่ยนะคะ ถูกไฟไหม้นะคะ วอดไปทั้งหลังเลยค่ะ จากการที่ ก่อไฟผิงไฟในบ้าน เพราะว่าอากาศหนาวมากๆติดลบ สิบเก้า องศาเซลเซียสนะคะ คิดดูว่ามันหนาวขนาดไหนนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยจะจึงจำเป็นจะต้องก่อไฟในเตาผิงนะคะ และถึงแม้ว่าทุกคนจะคอยระมัดระวังกันนะนะคะ แต่ไฟมันก็ลามไปในจุดที่เราไม่สามารถมองเห็นน่ะนะคะ ขอแสดงความเสียใจเป็นอย่างมากเลยนะคะ
ตรงนี้เคยเป็นห้องของเรา บ่เหลืออิหยังเลย
จากเหตุการณ์พายุหิมะในอเมริกานี้นะคะ โดยเฉพาะรัฐเท็กซัสเนี่ยนะคะ ที่มีความเสียหายอย่างมากเนี่ยนะคะ มันก็เป็นอะไรที่สอนให้เรามีความตื่นตัวกันมากนะคะ เพราะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้แบบฉับพลันนะคะ อุบัติภัยทางธรรมชาติต่างๆนานา คือถ้าเราพร้อมนะคะ ไม่ว่ามันจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นในวันข้างหน้านะคะ เราก็จะรับมือได้ใช่ไหมคะ เอาแค่ง่ายๆพื้นๆเลยนะคะ ในบ้านนะคะ ควรจะเตรียมอาหารแห้งแล้วก็น้ำดื่มให้เพียงพอสำหรับสมาชิกในบ้านอย่างน้อยๆ สิบ วันนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเราออกจากบ้านไม่ได้ ทางการต้องประกาศให้อยู่แต่ในบ้านอย่างเช่นพายุหิมะที่เพิ่งเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นที่บ้านก้อยนะคะ เราจะเตรียมอาหารแห้งอย่างเช่นมาม่านะคะ คือมาม่านี่เรากินเป็นประจำกันอยู่แล้วนะคะ เอาละอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องฟืนนะคะ ฟืนที่เราไปหาซื้อกันมาเมื่อวันที่ สิบสาม ก่อนวันที่จะมีพายุหิมะ หนึ่งวันเองนะคะ แต่วันนั้นน่ะเราไม่ได้เตรียมการสำหรับพายุนะคะ เราซื้อมาประมาณ ยี่สิบ แพ็คอะค่ะ คือเราซื้อเพราะเป็นความชอบของพวกเราแค่นั้นเองนะคะ แต่ว่ามันก็มีประโยชน์มากๆเลยค่ะในวันต่อมานะคะ
เราก็ไปหารื้อของในห้องเก็บของนะคะ ไม่ว่าจะมีอะไรที่พอจะใช้ได้นะคะ เราก็เอาออกมาเตรียมไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่าในวันพรุ่งนี้นะคะ จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ลองเหตุการณ์เหมือนในหนังเลยค่ะ
เปิดเพลงได้ไงอะ สำหรับวิทยุอันนี้นะคะ ไม่ได้ใช้ถ่านนะคะ ใช้มือหมุนเอานะคะ แล้วก็สิ่งที่ควรจะมีติดบ้านนะคะ ก็อย่างเช่นพวกไฟฉาย ตะเกียงอันนี้เป็นแบบใช้ใช้ถ่านนะคะ ใช้ถ่านก้อนใหญ่ ใช้ถ่านเบอร์เนี้ยนะคะ อันเนี้ยนะคะ ก้อยชอบมากเลยอ่ะ เขาเรียกหม้อสนามปะ ก้อยก็เรียกไม่ค่อยถูกอะนะคะ ในเซตเนี้ยเขาจะมีเตาให้ แก๊สก็จะเป็นแก๊สแบบนี้ค่ะ มีน้ำหนักเบาแล้วมันก็พกพาไปไหนต่อไหนได้ง่ายๆนะคะ ในช่วงนั้นน่ะนะคะ ที่ที่ไม่มีไฟฟ้านะคะ แล้วก็หนาวมากๆทำยังไงนะคะ ในที่นอนผ้าห่มอาจจะไม่เพียงพอนะคะ สำหรับบางพื้นที่ที่ติดลบเยอะๆ สิบกว่าองศา ยี่สิบกว่าองศานะคะ จะนอนห่มผ้าหลายๆชั้นแล้วนะคะ ก็ยังไม่พอนะคะ เราก็ใช้เนี่ยค่ะ ขวดเนี่ยนะคะ ต้มน้ำร้อนใส่ไปในขวดนี้นะคะ ขวดต้องเป็นขวดที่เรามั่นใจนะคะ ว่าฝาดีมากๆนะคะ อย่างอันเนี้ยนะคะ คือเขาออกแบบมาโดยเฉพาะเลยค่ะ ที่เรา มั่นใจได้ว่าฝาเขาดีมากๆ และจะไม่ทำให้ <laughs> น้ำร้อนลวกเรานะคะ แล้วเราก็พันผ้าไว้ชั้นหนึ่งนะคะ ผ้าขนหนูอะค่ะ พันไว้เพื่อไม่ให้มันร้อนจัดนะคะ ก็น่าค่ะทำให้ที่นอนเราอุ่นนะคะ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจในการรับชมคลิปวิดีโอของก้อยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ